อะไรกันเนี่ยฝีมือใคร
ผมเอง
สวัสดีค่ะชรยาคุณมาเหรอ คุณไปได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นอาชีวันนี้เนี่ยคุณไม่สอนจิตวิทยาผมเหรอ คุณไม่บอกผมเลยว่าผมหลอกตัวเองว่าเมฮิกยังอยู่เนี่ย ตอนนี้คุณไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอเออ
ชรยาฉัน
หุบปากแล้วฟังเดี๋ยวนี้ คุณแทงผมข้างหลังอาชี มันหมดแล้วความเชื่อใจมิตรภาพและทุกๆอย่าง
ฉัน
ผมทนได้ทุกอย่างยกเว้นการหักหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเป็นคนที่ผมเชื่อใจมากกว่าตัวเอง
ชรยา คุณเข้าใจฉันผิดนะ ฉันรักคุณ ฉันทำแบบนี้เพื่อช่วยไม่ให้คุณทำผิดนะคะ ได้โปรดฟังฉัน
หุบปาก
โอ้ ชริยาชริยาชริยาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะชริยาอย่าเพิ่งไปบอกผมมาก่อน
ถามนักจิตวิทยาคนเก่งลูกสาวคุณดูสิ และบอกเธอด้วยว่าอย่ามาใกล้ผมอีก ไม่อย่างนั้นคุณกับอาชีจะรู้ว่าทำไมคนอื่นถึงไม่กล้ามายุ่งกับผม และอาชี ผมจะตัดความสัมพันธ์กับคุณผมจะยกเลิกการมั่น อย่ากลับมาหาผมอีกเด็ดขาด
แต่แต่ว่าชริยา
สูตรรักล้นใจทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง